ประวัติหลวงพ่อสด วัดหางน้ำสาคร ผู้เสกตะปูลอยน้ำได้ ประวัติพระครูวิจิตรชัยการ หลวงพ่อสด ทิสาทโร อดีตเจ้าอาวาสวัดหางน้ำสาคร ตำบลหางน้ำสาคร อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มาลงให้แฟนๆได้ทราบถึงชีวประวัติ และเรื่องราวที่กล่าวขวัญของปวงประชา ที่เลื่องลือว่า หลวงพ่อสด ท่านเสกตะปูให้ลอยน้ำได้ พระครูวิจิตรชัยกร ชื่อเดิมสด นามสกุลสานวล เป็นบุตรชายนายสุข นางพันธ์ สานวล เกิดเมื่อวันพุธที่ 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2456 ตรงกับขึ้น 15 ค่ำ เดือน 7 ปีฉลู ที่ตำบลหางน้ำสาคร หมู่ที่ 5 อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท มีพี่น้องร่วมมารดาบิดาเดียวกัน 6 คน คือ 1. พระครูวิจิตรชัยการ สด สานวล 2. นางผงกันฉุน 3. นายอ่องสานวล 4. นางเผียนคำเสียง 5. นายทวีสานวล 6. นางนกเล็กงิ้วเรือง เมื่อยังเยาว์วัย มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนัก บิดามารดามีความรักมาก เพราะเป็นบุตรชายคนแรก มีนิสัยว่านอนสอนง่าย ไม่ดื้อรั้น มีความมัธยัสถ์ และมีความขยันทำงาน พอมีวัยที่จะเรียนหนังสือได้ บิดาได้นำไปฝากไว้กับอาจารย์สำเภา ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหางน้ำสาคร โดยให้เรียนเบื้องต้นของภาษาไทย และภาษาขอม สามารถอ่านออกเขียนได้ จึงเข้าโรงเรียนชั้นประถมศึกษา ที่โรงเรียนวัดหางสาคร สำเร็จการศึกษาชั้นประถมที่ 3 เมื่อปีพุทธศักราช 2469 และเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ได้เข้าบรรพชาเป็นสามเณรอยู่กับพระอาจารย์สำเภา เจ้าอาวาสวัดหางน้ำสาคร เรียนหนังสือภาษาขอม และปริยัติธรรมสูตรสนธิ และอื่นๆ ปีพุทธศักราช 2477 อายุ 21 ปีบริบูรณ์ ได้เข้าอุปสมบท ณ วัดหางน้ำสาคร เป็นพระภิกษุในพุทธศาสนา เมื่อวันพุธที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2477 แรม 11 ค่ำ เดือน 6 พระครูสุนทร ธรรมนิวิทย์ เจ้าคณะอำเภอมโนรม วัดศรีสิทธิการาม เป็นพระอุปชา พระสมุหชื้น วัดอุตภเปาเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาฉายอิงโสภี วัดหางน้ำสาคร เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พุทธศักราช 2477 ถึงพุทธศักราช 2479 ไปจำพรรษาณวัดหนองศรีนวล อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อการศึกษาในสมถกรรมฐานกับหลวงพ่อรุ่ง และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ ได้ศึกษาเวทวิชาทางไสยศาสตร์ต่างๆ พร้อมกันกับหลวงพ่อโอด วัดจันเสน อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งหลวงพ่อสด เป็นศิษย์ที่หลวงพ่อเดิมกล่าวชมว่าเก่ง ศึกษาได้เข้าถึงถ่องแท้ หลวงพ่อลุ่งให้หลวงพ่อโอดเรียกตามขั้นว่าหลาน ให้หลวงพ่อสดเรียกตามขั้นว่าเหลน เมื่อเรียนสำเร็จแล้ว ต่อมาหลวงปู่ของหลานทั้งสองได้มรณภาพ เมื่อปีพุทธศักราช 2484 อาจารย์สดก็ได้ร่ำเรียนทางเวทมนต์จนจบ เมื่อจัดการพระราชทานเพลิงศพของหลวงปู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว พุทธศักราช 2492 หลวงพ่อสดก็ได้เดินทางกลับมาอยู่ที่วัดหางน้ำสาครเหมือนเดิม ได้มีการจัดการร่วมมือร่วมใจกับคณะกรรมการทางวัด ถากทางสร้างวัดใหม่ที่ดงหลังบ้านหางดงสาคร ขนานนามว่าวัดป่าเรไรหางน้ำสาคร มีพระที่อยู่จำพรรษา3องค์ด้วยกัน คือ 1. หลวงพ่อเอี่ยม 2. หลวงพ่อสด 3. พระเทียน ต่อมาปีพุทธศักราช 2491 ได้เริ่มสร้างโรงเรียนประชาบาลขึ้นหนึ่งหลัง และร่วมมือกับหลวงพ่อเอี่ยม สร้างสะพานข้ามแม่น้ำหน้าวัดหางน้ำสาคร สร้างสำเร็จภายใน3 ปี เพื่อเผยเวทมนต์คาถา ขอย้อนหลังไปเมื่อสร้างสะพานเข้าปีที่2 ครั้งนั้นมีเหตุการณ์เกิดขึ้น ขณะช่างผู้มีฝีมือดี ตีตะปูกระเด็นดอนไม้ที่รองงาน และรองนั่งเลื่อนโคมคลามทำให้ตะปูทั้งกล่องร่วงลงไปในน้ำ คนงานเงียบ เจ้าของงานคือหลวงพ่อสดผู้เรียนวิชาของหลวงปู่รุ่ง ได้หยุดนิ่งไปชั่วขณะ คนงานและพระภิกษุได้ทำงานรวมกันอยู่ ต่างมองสบตากัน นึกอยู่ในใจตามๆกันว่าทำไมหลวงพ่อสดจึงนิ่งเฉยไม่พูดอะไรเลย ประมาณ1 นาทีแล้ว หลวงพ่อก็พูดออกมาว่า เฮ้ย พวกเราจะไปวิตกอะไรกัน เดี๋ยวต้องใช้ตะปูรังนี้ให้หมดก่อน ยังไม่ต้องไปเอาใหม่ คนงานตอบหลวงพ่อสดว่า กล่องนี้ล่วงน้ำลงไปหมดแล้วนี่ครับ ไม่ไปเอามาใหม่ จะเอาที่ไหนใช้ล่ะครับ หลวงพ่อสดตอบพวกเราว่า อย่าเขลาสิ เดี๋ยวมันก็ลอยขึ้นมาเองหรอกน่า คนงานนิ่งกันทั้งหมด พอสักครู่หนึ่ง ตะปูกล่องนั้นลอยขึ้นมาอย่างปาฏิหาริย์ พระภิกษุและคนงานตื่นเต้นกันยกใหญ่ โดดไปเอากล่องตะปูที่ลอยขึ้นมาใช้ต่อ อันนี้เป็นปฐมวิชาอาคมของหลวงพ่อสด ที่เป็นที่กล่าวขานของปวงชน ที่เลื่องลือว่า หลวงพ่อสดเสกตะปูลอยน้ำได้ ปีพุทธศักราช 2493 หลวงปู่สดได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดหางน้ำสาคร และเป็นครูฝึกอบรมสั่งสอนปริยัติธรรม แผนกธรรมได้สอนด้วยตัวของท่านเอง สมณศักดิ์ พุทธศักราช 2502 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูประทวน พุทธศักราช 2506 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรที่พระครูวิจิตรชัยการ ชีวิตบั้นปลาย มาในระยะหลังนี้สุขภาพของท่านไม่ค่อยจะสมบูรณ์นัก ท่านมีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวาน ท่านให้นายแพทย์ประจำโรงพยาบาลได้ถวายการรักษาพยาบาล รักษาด้วยดีมาตลอด แต่โรคนั้นก็มีแต่ทรง และภายหลังก็ทรุดลงอีก ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลหลายครั้ง ในครั้งล่าสุด ท่านหมดแรงสิ้นสติ และได้จากเราไป เมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2524 ด้วยโรคเบาหวาน ด้วยอาการสงบนิ่ง ในเวลา 23 นาฬิกา ณ โรงพยาบาลประจำจังหวัดชัยนาท รวมสิริอายุ 68 ปี